Content คืออะไร สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายสมลักสิมาเว้าเรื่อง Content คืออะไรให้ฟังนะคะ อ่ะ Content ก็คือการแสดงนะคะ การแสดงอะไรก็ได้ ที่มันสามารถดึงดูดท่านผู้ชม เข้ามาฟัง เข้ามาเบิงเฮาได้นะคะพี่น้องค่ะ จั่งยายสมลักกำลังให้ความรู้อยู่ตอนนี้ก็คือ Content ได้คือกันค่ะ แล้วก็การแสดงต่างๆ บ่ว่าสิเป็นการลิปซิงค์เพลงก็คือ Content นะคะ หรือจะเป็นการร้องเพลงก็คือ Content การเล่นตลกนะคะก็คือ Content คือกันนะคะพี่น้องคะ อะไรที่มันไม่ใช่ Content เท่าไหร่นะคะ อยากสิเว้าสู่ฟัง จั่งมื้อนี้ยายสมลักเห็นคลิปน้องคนหนึ่งมานะคะพี่น้องคะ โอ้ย ลาวก็หากินง่ายโพดพี่น้องค่ะ ข้อยนับเบิ่งได้ประมาณ 5 วินาที 5 วินาทีนะคะ ลาวถ่ายหยังฮู้บ่ ลาวแกว่งโทรศัพท์ไปจั่งซี้ล่ะ จักแม่นหน้าฮ้านหรือจักแม่นหยัง ข้อยเห็นแต่ส่วนดากนะพี่น้องคะ สองดาก สามดาก แล้วโทรศัพท์ลาวก็สิแกว่งอยู่จั่งซี้ นี่ถ่ายอยู่จั่งซี้ล่ะ จบ เห็นแต่ดากเขา บ่เห็นฮอดหัวพี่น้อง โอ้ย เจ้าก็เอามาลงเนาะ มันบ่แม่น Content ข้อยปวดหัวนำเลยแบบนี้พี่น้องค่ะ มันบ่แม่น Content อย่าเฮ็ดขอหล่อคักหลาย หันสิเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ ก็ให้มันเห็นเนื้อหาสาระหลายๆ นะคะพี่น้องค่ะ หันสิพาหมู่ไปเก็บผักจั่งซี้ ก็ให้เก็บโดนๆ ยาวๆ ไป ผักอะไรที่มันมีความพิเศษ บักเขือ บักพริกยาวๆ งามๆ จั่งซี้ มันก็เป็น Content ได้อยู่ แต่ว่าอย่าเฮ็ดสั้นขอหล่อหลายนะคะพี่น้องคะ เอา เดี๋ยวพาไปเก็บถั่วกันนะคะ ไปฮอดมับมับมับ เก็บถั่วสองสามหน่วย จบ มันบ่มีแนวดึงดูดค่ะ มันบ่มีแนวดึงดูดนะคะพี่น้องค่ะ อัน หาลางคนก็นั่งกินมาม่าซื่อๆ โอ้ย มันบ่แม่น Content เอาถ้วยมาม่ามาพี่น้องค่ะ กินมาม่านำกันเด้อ ส่ำเนี่ยจบ มันบ่ได้นะคะ เฮ็ดให้มันมีเนื้อหาสาระที่มันน่าดึงดูดกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ อัน Content อยู่นำเฮือนนำซานนี่ก็จริงอยู่ แต่ว่าคำว่าอยู่นำบ้าน อยู่ใกล้ตัวเรา กายมีการแอคติ้ง มีการแสดง มีกิริยาที่มันน่าสนใจ น่าเบิ่งกว่านี้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้อย่าว่ายายสมลักบอกสอนอันนั้นอันนี้เด้อ ยายสมลักมาเว้าสู่ฟังนะคะ เพราะว่า เวลาเฮ็ดงานเนี่ย งานเนี่ย มันต้องเป็นงานเด้อพี่น้องค่ะ มันบ่แม่นต้องมาถ่ายธรรมดาธรรมดาเด้ อย่าสิว่าเอาอันใดก็แล้ว ถ่ายอันใดก็ได้ตั๊ว บ่แม่นเด้อพี่น้อง ปรับปรุงใหม่เด้อ มันต้องมีสิ่งที่น่าดึงดูดมากกว่านี้ อย่างเพิ่นเฮ็ด Content ตลกก็ได้หัวเด้ นั่งเบิ่งแล้วเฮาก็หัวนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่า Content นะคะ บ่แม่นว่าเฮาคิดอยากถ่ายหยังเฮาก็ถ่ายเด้ มันบ่มีอิหยังเร้าใจ มันก็บ่แม่น Content ได้เด้พี่น้องค่ะ อันนั้นเขาเอิ้นว่าถ่ายมาซื่อๆ นะคะ ถ่ายเอานั่นนี่มาซื่อๆ มาลงนี่ล่ะ มันบ่แม่น Content ถ้าเฮาถ่ายเอาซื่อๆ มาลงน่ะ <laughs> นะคะพี่น้องคะ ให้มีการแสดงแอคติ้งแอคชั่นนำแหน่จักหน่อยแหน่เด้อ ผสมกับผสานกันมาอย่างน้อย มื้อละคลิปสองคลิปก็ยังดี ผสมมานะคะพี่น้องคะ ผสมกับการถ่ายต่างๆ ที่เราเห็นใกล้ๆ ตัวเราน่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดคลิปหลายๆ มันเมื่อย เฮาก็ต้องเฮ็ดคลิปแหน่ แล้วก็ถ่ายเอาสิ่งแวดล้อมข้างๆ มาให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่นะคะพี่น้องคะ มันจั่งบ่เมื่อยเด้อ แต่ว่า Content ก็คือ Content นะคะ ต้องแยกให้ออกนะคะพี่น้องคะ เอาส่ำนี้ล่ะ อาจสิสับสนเนี่ย เว้าไปเว้ามา เดี๋ยวข่อยสิลืม ข่อยก็เริ่มสับสนเจ้าของแล้ว <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ